สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูข่าวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ จากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กหนุ่มรายหนึ่ง ได้ออกมาแฉสาวคนรักที่เคยตัดสินใจจะอยู่กินกันแบบสร้างครอบครัวด้วยกัน ทั้งที่รู้ว่าสาวรายนี้เธอติดเชื้อ HIV และอยากให้เธอนั้นหยุดทำร้ายคนอื่น แต่สาวรายนี้ไม่หยุดแล้วทิ้งเขาไป โดยชายหนุ่มได้โพสต์หน้าเฟซบุ๊กของตัวเองว่า แฮชแท็กระวังควรอ่านสักนิดชีวิตจะได้ไม่พังเหมือนผม 1. ที่ไปผูกข้อมือเพราะว่ารัก 2. คุณเอาโรคมาติดผม อีกต่างหากผมถึงไปผูกข้อมือกับคุณ เพราะอยากให้หยุดทำร้ายคนอื่นมันบาป 3. อยากดูแลคุณมีกันและกันตลอดไป เพราะรักด้วยความจริงใจ 4. อยากให้คุณหยุดเที่ยวดูแลตัวเอง รู้จักผิดชอบกับการที่คุณมาทำลายทั้งชีวิตของผม 5. ผมรู้ด้วยตัวผมเองว่าเขาเป็นโรค เขาไม่ยอมบอกต้องหาหลักฐาน ซึ่งพอถามเขาก็บอกว่าเพิ่งรู้หลังจากมีอะไรกันนั่นแหละ หมายความว่าไง คิดดูกลายเป็นผมเอาไปติดเขาหรอ ถึงต้องไปผูกข้อมือ และเขาไม่บอกผมสักคำ ต้องแอบค้นหาหลักฐานจนเจอด้วยตัวเอง ถึงยอมรับว่าผมติดเขามา และผมยังรัก และรับได้ อยากให้หยุดทำร้ายคนอื่น และเขาก็ยังแอบหนีตามใคร ไปก็ไม่รู้ ขนาดเป็นแบบนี้ยังกล้าทิ้งผมไปอีก จะให้ผมตายอย่างทรมานเลยเหรอครับ ถ้าผมไม่รู้คงตายไปแล้วใช่ไหม ผมอยากจะถามเอาความจริง มาพูดกันเถอะนะ อย่าไปทำร้ายใครเขาอีก เพราะเขาฆ่าคุณแน่ เพราะนี่คือชีวิตของคนนะ ดูได้เลย ความจริงคือความจริง ทำร้ายผมทำไม ผมผิดอะไร ผมเคยทำอะไรให้หรอ ที่รู้จักเพราะว่าช่วยเขาไว้จากการที่เขาจะถูกรุมโทรม ยังมาทำร้ายผมอีกหรอ ถามจริงๆ จิตใจทำด้วยอะไร แล้วจะไม่ให้ผมแค้นได้ไง ผมยอมเข้ามาตลอดแล้วยังหนีไปอีก ผมไม่เคยเสียดายเงิน แต่เสียดายที่ชีวิตผมไม่เหลืออะไรเลย เพราะติดโรคจากเขามา แค้นสุดๆ แฮชแท็กผมไม่ยอมทุกข์คนเดียวแน่นอน คุณอย่าหวังที่จะมีความสุขเลย อับอาย แต่ร้ายใครจะยอม ล่าสุด หญิงสาวที่ถูกแฟนหนุ่มออกมาโพสต์แฉ ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตนยอมรับในสิ่งที่ตนเป็น HIV แต่ว่าเขาพูดในสิ่งที่ตนทำกับเขา เขาไม่ได้พูดในสิ่งที่เขาทำกับตน และตนก็ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเขา อันนี้ตนยอมรับว่าตนผิด เพราะว่าตอนนี้ตนก็กลัว แต่ก็ไม่กล้าบอก เพราะอาย และยังทำใจไม่ได้เหมือนกัน เขาก็คุยเรื่องจะผูกข้อมือ แต่หนูไม่ได้อยากผูก สินสอดแค่ 30,000 หนูไม่ได้อยากได้ คือทางเขาตกลงสมัครใจจะมา หนูจะบอกว่าหนูทนกับเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ทำงานอะไรเลย ซึ่งมีหนูเป็นคนทำคนเดียว ตอนที่อยู่ด้วยกันที่บ้านเขา ดูดยาต่อหน้าหนูเลยนะ มันไม่ได้ทำอะไรให้รักมากขึ้น ตลอดเวลาเขาข่มขู่หนูมาตลอดว่าถ้าเลิกกันเขาจะเอาเรื่องนี้มาพูดมาโพสต์ เธอกล่าวต่อว่าตนอยากให้มันจบไปไม่ได้อยากให้เรื่องของตนเองมาอยู่หน้าเฟซบุ๊กมันมีผลในการทำงานของตนในส่วนของเรื่องผู้ชายคนอื่นนั้น เธอยืนยันว่าคุยกันแบบเพื่อนไม่มีอะไรเกินเลย ทั้งนี้ยืนยันว่าไม่ได้หลอกแต่งงานเพื่อที่จะหลอกเอาค่าสินสอดด้วย เพราะฝ่ายชายขี้หึงไม่ยอมทำงานแล้วก็ติดยา และหลังจากรูปของตนมันหลุดออกไปแล้ว ใครจะรับตนเข้าทำงาน ถ้าลบก็จะไม่ดำเนินคดี แต่ถ้าไม่ลบก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ทั้งคนแชร์ คนแสดงความคิดเห็น ซึ่งตนจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับทุกคน ตนไม่ได้ขู่และจะทำจริงๆ เพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงบ้าง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวสารต่อไปนะคะ